ถ้าคุณเคยคิดนอกใจใคร เรื่องนี้อาจทำให้คุณเปลี่ยนใจ ปี 2548 กิ่ง หญิงสาวผู้ตกอยู่ในวังวนแห่งความสัมพันธ์ต้องห้าม นัดพบชู้รักที่โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งในอยุธยา ใครๆ ก็รู้ว่าที่นี่มีประวัติไม่ดี มีข่าวลือเรื่องฆาตกรรมที่ยังไม่คลี่คลาย และวิญญาณที่ยังคงวนเวียน กิ่งผลักประตูห้องพักเข้าไป กลิ่นอับชื้นปะทะจมูก แอร์เย็นยะเยือกจนขนลุก ทั้งที่อากาศภายนอกร้อนอบอ้าว ไฟสลัวส่องให้เห็นเตียงขนาดใหญ่ ผ้าปูที่นอนสีแดงก่ำเหมือนสีเลือด ชู้รักของกิ่งมาถึงหลังจากนั้นไม่นาน ความปรารถนาทำให้ทั้งคู่ลืมเลือนทุกสิ่งรอบกาย ลืมแม้กระทั่งศีลธรรมและคำเตือน แต่แล้วระหว่างที่กิ่งกำลังมีความสุข เสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้น เสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในโสตประสาท กิ่งผวาหันไปมองรอบตัว ชู้รักของเธอก็เช่นกัน แต่กลับไม่พบอะไร เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม กิ่งถามเสียงสั่น ไม่มีอะไรหรอก คงเป็นเสียงจากห้องข้างๆ ชู้รักตอบปัด แต่สีหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนไป เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เหมือนดังมาจากในห้องน้ำ กิ่งตัดสินใจลุกไปเปิดประตูห้องน้ำ ภาพที่เห็นทำให้เธอแทบสิ้นสติ ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังให้ เลือดไหลอาบย้อมพื้นเป็นสีแดงฉาน กิ่งกรีดร้องสุดเสียง ชู้รักของเธอรีบวิ่งเข้ามาดู เมื่อเห็นร่างนั้น เขาก็หน้าซีดเผือด เหมือนเห็นผี ร่างนั้นค่อยๆ หันหน้ามา ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองมาที่กิ่งด้วยความเคียดแค้น ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด มันคือใบหน้าของกิ่งเอง กิ่งทรุดลงกับพื้น ร่างกายสั่นเทิ้ม เธอจำได้ นี่คือภาพที่เธอเห็นในกระจกก่อนออกมาจากบ้าน ภาพของตัวเองในชุดเดิม แต่เต็มไปด้วยเลือด ชู้รักของกิ่งพยายามดึงเธอให้ลุกขึ้น แต่กิ่งกลับแข็งทื่อราวกับถูกสาป ร่างนั้นค่อยๆ ก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นคาวเลือดขลุ้งจนแทบทนไม่ไหว บาปกรรม มีจริง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังข้างหู กิ่งหลับตาลงด้วยความหวาดกลัว เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง ร่างนั้นก็หายไป พร้อมกับชู้รักของเธอ กิ่งไม่เคยเห็นชู้รักของเธออีกเลย มีเพียงข่าวลือหนาหูว่า มีคนหายตัวไปจากโรงแรมม่านรูดแห่งนั้น และไม่มีใครได้กลับออกมาอีก กิ่งกลับบ้านด้วยความหวาดผวา เธอไม่กล้าส่องกระจก ไม่กล้าเข้าใกล้ห้องน้ำ และไม่กล้าทำผิดศีลอีกต่อไป เพราะเธอรู้แล้วว่า บาปกรรมมันน่ากลัวกว่าที่คิด ถ้าคุณยังอยากรู้ว่าใครกันแน่ที่อยู่ในห้องน้ำ อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วคุณจะได้เจอเรื่องเล่าที่ขนหัวลุกยิ่งกว่านี้